นี่คืออ่อมหอยจ้ะ เนี่ย อ่อมหอยที่ออมสินเฮ็ดนะคะ จริงๆ อ่อมหอยนะคะ มันต้องมีน้ำเนาะจ้ะ พอดีใส่ไอ้ข้าวเหนียวเยอะไปนะคะ ทุกคน มาข้าวเหนียวเยอะไปและตำเยอะไป มันก็เลยประมาณนี้ หลังจากที่กินข้าวเสร็จเรียบร้อยนะคะ ออมสินกับตาหมูนะคะ ก็ต้องเดินทางไปที่ในตัวเมือง โอ้ย ไปเฮ็ดหยังแม่นบ่ค่ะ มื้อนี้เงินออก เงินออกหลายมื้อแล้ว อ้าว ก็ข้อยอยากจะประกาศให้โลกรู้นะจ๊ะว่าเงินออกหลายมื้อเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าใช้ได้แค่วันเดียวนะ ต้องรีบใช้พ่อพี่น้อง เลยฟ้าวไปในตัวเมืองกันนะคะ เนี่ยค่ะ มื้อนี้ไปซื้ออิหยังแม่นบ่ค่ะ ไปหาซื้อชีส ข่อยนะตั้งแต่ไปซื้อชีสก่อนคริสต์มาสแล้วนะคะ แล้วก็กินแล้วก็ติดใจกันนะคะ ก็เลยบอกนางว่า เฒ่าๆ ว่า มื้อใดเงินออกเฮาไปหาซื้อชีสต่อ แลดูเป็นคนอนาถา <laughs> โอ้ย บ่ต้องแลดู อนาถาอีหลีจ้ะพ่อพี่น้อง คิดดูนะคะ ขนาดหม่องจอดรถนะคะ ออมสินก็ยังบ่ได้ไปจ่ายตังค์นะคะ เพราะว่ารอนางจ้ะ บ่ได้ไปเบิ่งผู้เลยทุกคนเอ้ย
มานั่งรอตาหมูค่ะทุกคน นางไปซื้อชีสนะคะ บัดที่หม่องบ่นี่ หม่องนี้นะ มันหาที่จอดยากนะแท้ มันจะต้องไปตอกบัตรจ่ายบัตรจั่งซี้นะ โอ้ย อยากจะบอกว่า บางทีจ่ายก็จ่ายบ่ถืกดอกทุกคน ก็เลยตัดสินใจมานั่งรอนะคะ ให้นางไปซื้อชีสนะคะ บ่ได้ถ่ายรูป บ่ได้ถ่ายวิดีโอให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะ แต่ว่ามาเบิ่งด้านนอกกันละกันเนาะพ่อพี่น้อง หม่องนี้ก็เป็นหม่องจอดรถนะคะ แต่ว่าบัตรที่จะไปเอามานะคะ ทุกคนค่ะ ก็โอ้ย บ่ได้อีหลีค่ะทุกคน มันไปหายากๆ นะคะ ไอ้หม่องที่ไปจ่ายตังค์อะนะ ก็เลยนะคะ รออยู่รถนะคะ ให้ตาหมูไปหาซื้อชีส บรรยากาศก็สิประมาณนี้ล่ะทุกคน โอ้ย นางคือสิมาช้าแต่ว่า เดี๋ยวเขาก็สิเดินมาเลยเด้นี่ เพราะว่าจะมีคนเดินมาตรวจเนาะว่าเฮาได้ไปจ่ายบัตรหยังจั่งซี้นะ แบบจะจอดอยู่แค่แป๊บเดียวนะทุกคน ก็เลยแบบบ่ได้ไปเอานะ มันพอกระเทินนะ ก็สิประมาณ 10-15 นาทีประมาณนี้ รอนางอยู่ มาแล้วค่ะทุกคน เห็นตาหมูว่า เพราะว่าจะไปซื้อแค่แป๊บเดียว 5 นาทีนะ นี่แหละค่ะ โอเค โอเค นางมาแล้ว นางมาแล้ว Fucking Thai, what you doing?
<laughs> มื้อนี้นะคะก็ได้ชีสนะคะ มาประมาณห้าชนิดเนาะจ้ะ ก็ซื้อคือจั่งช่วงคริสต์มาสล่ะค่ะ แต่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยในบางชนิดเนาะจ้ะ หลังจากที่ซื้อชีสเสร็จเนาะค่ะ ก็พากันไปที่ร้านเอเชียอีกรอบนึง ออมสินไปหาซื้ออีหยังแม่นบ่ ออมสินน่ะจะไปหาซื้อมันปูค่ะทุกคนค่ะ พริกมันปูนะ เพื่อที่จะมาทำข้าวมันปู โอ้ย มาเบิ่งราคาของไอ้ หมูสามชั้นนะคะ ก็เบิ่งแล้วนะ เพราะว่าใจจริงออมสินอยากจะเฮ็ดหมูสามชั้นขาย ก็คือแบบเป็นทอดอะ ทอดหมูกรอบอะไรประมาณนี้นะคะ มาเบิ่งแล้วราคาก็โหดเหมือนกันนะ ตรงนี้นะคะก็จะมีมันปูนำนะคะ เป็นพริกมันปู ออมสินก็จะซื้อพริกเผาไป ทำไมออมสินซื้อพริกเผาไปเยอะจังเลย ออมสินอยากว่าอยากกินต้มยำกุ้ง อะไรประมาณเนี้ย พวกประเภทต้มยำ หัวปลาแซลมอนอะไรเงี้ย มันใส่พริกเผาแม่นบ่ค่ะทุกคน ออมสินก็เลยซื้อไปเยอะหน่อยเนาะจ้ะเนาะ ก็ไม่หน่อยนะจ๊ะ โอ้ย เรียกว่าหมดแผงแหละ <laughs> คนรวยเนาะจ้ะ เฮ็ดจั่งใดได้ <laughs> อุ้ย ต้องปลอบใจตัวเอง หมู่เจ้าก็ฮู้เนาะจ้ะว่าข้อยเป็นคนแบบใดเนาะจ้ะ ทุกสิ่งทุกอย่างบ่มีหยังดีขึ้นค่ะ ปลอบใจตัวเองไปมื้อๆ เนาะจ้ะเนาะ หลังจากที่ไปซื้อของเสร็จเรียบร้อยในตัวเมืองนะคะ ใช้ระยะเวลาที่จากบ้านออมสินนะคะ ไปที่ตัวเมืองใช้เวลาประมาณ 5 ถึง 6 นาที กลับมานะคะ กะสิพากันไปหาซื้อของเล่นนะจ๊ะ ให้กับหลานนะ วันเกิดหลานนะคะ เป็นช่วงเดือนมกราพอดีนะ ก็เลยมาหาซื้อกันประมาณนี้แหละค่ะทุกคนค่ะ ข่อยอยากได้รถ ทุกคน ข่อยอยากได้รถขับไปที่โรงงานข่อย หมู่เจ้าคิดว่าไอ้รถคันสีชมพูนี่เหมาะกับข่อยบ่ <laughs> บุ้ย ถ้าสิได้เว้าเนาะจ้ะเนาะ เอา มื้อนี้นะคะ ก็สิมีภารกิจส่ำนี้ก่อนนะคะ จั่งใดคลิปนี้นะคะ ออมสินขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะ พ้อกันใหม่มื้อหน้านะจ๊ะทุกๆ คน บ๊ายบายจ้า